หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนื้อก้อนเรากัน เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็มาเก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไป จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากแต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้กะ มาพี่ มาทางนั้นบ่ มาเล่มแตงเนาะค่ะเนาะ เก็บแตงนะคะเก็บแตงมาจะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปหมดรุ่นแล้วค่ะเก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันหมดราคาน้อยปลายมันเนาะค่ะเนาะ ข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ หน่วยข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ หน่วยข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ บ่ทันได้เก็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ หน่วย จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็มาเก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปหวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากัน เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วย ข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เก็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ เลยให้จักเต็มคุสองคุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากันเอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็มาเก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคุสองคุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยกินไปแก้วได้ค่ะ แต่บ่ได้ให้เก็บไปขายด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมัดจำแก้วตำปนก็ไม่เก็บเอา ก็ได้กินอยู่ค่ะ เนื้อน้อยๆนี่แน่ข้างนี้มีบ่เก็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เก็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ หมดรุ่นแล้วค่ะ เก็บไปฝากพี่น้องเด้อค่ะ ทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็จะมาเก็บแตงนะคะ มาเก็บเอาแตงลูกมันหมดราคาหน่วยปลายมันเนาะค่ะเนาะเก็บให้จักเต็มคุสองคุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็มาเก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคุสองคุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หาหกคนเนาะค่ะเนาะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วย ครับ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปแต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากสิ หน่อยสิก็แสบเนาะค่ะเนาะ หวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแสบเนี่ยเนาะก็เรากันเลย เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำ ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ เจียว ก็พ่อมีอยู่ ได้แล้วเครื่องคุ เอาเจ็บข้างนี้มีบ่เจ็บแล้วบ่ เพราะข้างนี้เจ็บหมดแล้วบ่ แซ่บอยู่ เลยฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำ ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ปากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ ฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วยฝาก แม่ขาวด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะวันนี้ อร่อยด้วยค่ะหวานด้วย แต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากหวานอยู่นะ น้อยเมื่อกี้ก็แซ่บๆน้อยอย่างงี้แหละมันแซ่บเนี่ยเนาะก็เรากันเลย เอาไปเจียวน้ำพริกเนาะแซ่บ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำ นี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนแล้ว เงินออม แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำ แซ่บ เก็บน้ำกินน้ำค่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะเด้อ เก็บเอาไปให้จักเต็มคุ2 คุนี่แหละเนาะ ได้เท่าใดก็ไปฝากเท่านั้นเลยจ้ะ แม่ขาวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ หา6 คนเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้หดน้ำเกือบขม แซ่บ มันงามๆน้อยน้อยๆกำลังเจียว ก็พอมีอยู่ ได้แล้วเครื่องคุ เอาให้เจ็บแต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะหน่วยของเพิ่น งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาแต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝากนี่ค่ะหน่วยไปป่ายเนาะค่ะเนาะเป็นยาเป็นแตงที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาไปกินไปแก้วได้ค่ะ แต่บ่ได้ให้เก็บไปขายด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมัดจำแก้วจำปนก็ไม่เก็บเอา ก็เลยกินอยู่ค่ะ น้อยน้อยๆนี่แน่ ดีจ้ามื้อนี้กะ มาพี่ มาทางนั้นบ่ มาเล่มแตงเนาะค่ะเนาะ เก็บแตงนะคะ เก็บแตงมาจะแต่คนละ2 กิโล2 กิโลก็เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเก็บแตงไปฝาก จะเอาไปฝากพี่ฝากน้องกินนะคะ แต่ว่ามันก็ยังงามอยู่เด้พี่น้อง มันบ่ได้ขายดอกจ้านี่เพราะว่าไม่นั่นบ่ขายเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้จะเอาไปเก็บไปฝากเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก็สิได้บุญอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกินกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะหน่วย